สวัสดีครับ พบกับ Set-thong ครับ ในคลิปนี้ผมไปนำข้อมูลคาถาหัวใจพาหุงมาฝากทุกๆท่านกันนะครับ ก็ไปเปิดหาจะนำอะไรมาฝากทุกๆท่านดีนะครับ ก็เลยไปเจอคาถาหัวใจพาหุง เป็นคาถาที่ชนะอุปสรรคทั้งปวงจะนิยมสวดตอนขึ้นต้นปีใหม่นะครับ หัวใจพาหุงแปดบทมาจากชัยมงคลคาถานะครับ หลายท่านคงจะรู้จักนะครับชัยมงคลคาถาที่พระชอบสวดเวลามีงานทำบุญบ้านงานแต่งหรืองานมงคลต่างๆนะครับสำหรับท่านที่สวดเป็นประจำจะสงสัยว่าชัยมงคลคาถานั้นมีเก้าท่อนนะครับแต่ที่ดึงมานี้ดึงมาสวดแปดท่อนนะครับตามที่ผู้รู้ท่านทำไว้นะครับทำไมไม่เอาบทที่เก้ามานั่นก็เป็นเพราะว่าบทที่เก้านั้นไม่เกี่ยวกับการกล่าวถึงคุณแห่งพระพุทธเจ้าที่จะเอาชนะกิเลสมารแต่เป็นการบอกถึงคุณของการสวดบททั้งแปดบทที่กล่าวมานะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่ได้ดึงบทที่เก้าของชัยมงคลคาถามานะครับทีนี้ความหมายของเอ่อพาหุงแปดบทนั้นมีอะไรบ้างตามนี้นะครับ บทที่หนึ่งสำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มากเช่นในการสู้รบ บทที่สองสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องเป็นปฏิปักษ์ บทที่สามสำหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ บทที่สี่สำหรับเอาชนะโจร บทที่ห้าสำหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายหรือคดีความบทที่หกสำหรับเอาชนะการโต้ตอบบทที่เจ็ดสำหรับการเอาชนะเล่ห์เหลี่ยมกุศโลบาย บทที่แปดสำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนจะเห็นว่าทั้งแปดบทนั้นเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรา เพราะฉะนั้นใครที่ได้ท่องเป็นประจำจะเกิดคุณแก่ตัวเองที่เกี่ยวข้องกับแปดบทนี้นะครับทีนี้มีอะไรบ้างคาถาหัวใจพาหุงนั้นมีทั้งหมดแปดคำนะครับแปดคำตามตำราบอกว่าให้ท่องวันละหนึ่งร้อยแปดจบหรือถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็ภาวนาไปเรื่อยๆภาวนาไปเรื่อยๆเมื่อมีเวลานะครับมีอะไรบ้างดังนี้นะครับพามานาอุกะสะนะทุพามานาอุกะสะนะทุพามานาอุกะสะนะทุหมั่นภาวนาระหว่างวันหรือสวดวันละหนึ่งร้อยแปดจบนี่คือวิธีการใช้นะครับเขาบอกว่าให้หมั่นภาวนานะครับระหว่างวันก็ภาวนาไปเรื่อยถ้าไม่มีเวลาหรือสวดวันละหนึ่งร้อยแปดจบนะครับตามที่ผมบอกไว้จะเห็นว่า ทั้งแปดหัวข้อนั้นมันเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันเรา ถ้าเราได้สวดประจำนะครับ มันก็จะมีผลต่อชีวิตของเราทั้งแปดบทนั้นนะครับ การใช้คาถาไม่ได้หมายความว่าใช้ไปเรื่อยเปื่อย ถ้าเรามีศรัทธา เรามีความตั้งใจ เรามีศีล คาถานั้นก็จะมีผลต่อตัวเรา ขอบคุณที่ได้รับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ